สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็อยู่กับช่อง Bank สาย Chill อีกครั้งนั่นเองนะครับ โดยตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดไร่ขิงนครปฐมนั่นเองนะฮะ โดย ตอนนี้ครับที่วัดไร่ขิงหลายๆท่านหรือหลายๆคนก็อาจจะทราบกันดีนะครับ ถึงข่าวล่าสุดที่ดังนะครับ นั่นก็คือ เจ้าอาวาส วัดไร่ขิงนะครับหรือว่านะครับ ที่ได้ถูกจับไปนะฮะเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนทุกคนนะครับ มา สำรวจนะครับ หรือว่าพามาชม บรรยากาศวัดไร่ขิงในปัจจุบันนะครับ ในวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ย วัดไร่ขิงมี บรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับหรือว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ นะ มันก็เป็นด้านหน้านะครับ นะ รถจอดก็ยังถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะนะ ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในวัดไร่ขิงกันนะครับ ว่าในปัจจุบันตอนนี้เป็นไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับคนในเบื้องต้นนะผมดูนะผมพูดเลยนะครับบอก ในเบื้องต้นนี่นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า คนก็ถือว่ายังพอมีนะครับยังพอมีอยู่บ้างนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดไร่ขิงนะครับ ก็แต่ถือว่ายังมีคนมานะยังมีคนมานะครับ จะเป็นกลุ่มคนที่ยังศรัทธาในหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ของผมก็ได้ทำการกราบไหว้ หลวงพ่อวัดไร่ขิงไปแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการพาเดินสำรวจกันนะที่วัดไร่ขิงแห่งนี้นะครับ ก็จากที่ดูเนี่ยนะครับ จากก่อนหน้าที่ก่อนที่จะเกิดเรื่องนะครับ ก็ ที่เนี่ย คนถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่า พอเมื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นมานะครับ ก็เลยทำให้ในปัจจุบันเนี่ย คนอาจจะหายไปบ้างนะครับ ในวันผมมาเนี่ยก็เห็นมีเป็นตากล้องนะ มีตากล้องมาครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มาทำอะไรนะ อันนี้เป็นด้านหน้าโบสถ์นะครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะครับ ค่อนข้างเงียบเลยนะ แต่ ยังมี ประชาชนนะครับที่ยังศรัทธาในหลวงพ่อวัดขิงก็ยังมาที่นี่กัน นี่ครับ เป็นบรรยากาศภายในนะครับ นี่ก็จะเป็นทางที่เดินไป ท่าน้ำนะครับ ทางท่าน้ำนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปนะ เราดูด้านข้างก่อนนะครับ บรรยากาศในวันนี้ก็ ค่อนข้าง เงียบเลยนะครับ เงียบเหงามากนะสำหรับทางด้าน ข้างนะครับ ด้านข้างโบสถ์นะ นี่นะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็น หลังคาที่จอดรถนะครับ ปกติตอนงานประจำปีตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีจุดขายของนะ แต่ ในวันปกตินะครับ ก็จะเป็น ที่จอดรถไปนะครับ มาชมบรรยากาศกันต่อนะครับ บรรยากาศก็จะค่อนข้าง เงียบสงบมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตรง ท่าน้ำต่อนะฮะ ไปให้อาหารปลากันนะ อันนี้ก็เป็น อีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงแม่น้ำนะครับท่าเรืออยู่ตรงท่าน้ำนะ บรรยากาศณตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆแล้วนะก็ ค่อนข้างเงียบสงบมากนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีเรือที่พาไป ตลาดน้ำดอนหวายด้วยนะครับ มีพาไปด้วยนะ โดยที่เรานั้นไม่ต้องนั่งรถหรือว่าขับรถไปเองนะครับมีเรือที่ไปตลาดน้ำดอนหวายด้วยนะครับ มาต่อกันครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านดิน อินทนัทนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ชมปลาคราฟนะครับเพราะว่าปลาคราฟจะเยอะนะ มีปลาทับทิมด้วยนะ ปลาคราฟผสมปลาทับทิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะ ป้อนนมนะครับ ป้อนนมปลาคราฟนะก็มีอยู่ตรงด้านหน้านะครับอยู่ทางด้านติดกับ ท่าน้ำนะครับก็มีอยู่ตรงนี้นะ ก็มา ป้อนนมกันได้นะมาป้อนนมกันได้นะครับ โหดู ปลาทับทิมเพียบ เนี่ย ปลาคราฟนะครับปลาคราฟเพียบเลยนะ ครับผมว่ายตามเลยอะ ถ้าเกิดเรามีเขาเรียกไงถ้าเรามีขวดนมนะมาป้อนนะพวกเนี้ยขึ้นแน่นอนนะฮะมาดูดแน่นอนนะครับดูดขวดนมนะ นะ อันนี้มีปลานิลด้วย อันนี้มีปลาทับทิมกับปลานิลนะอันนี้ ปลานิลเนี่ย ผสมกันนะ เนี่ยปลานิล ปลาคราฟ ปลานิลปลาทับทิม ผสมกันนะ เนี่ยปลานิลเพียบเลยอ่ะโอ้โหดูดิเต็มเลยอ่ะ ปลานิลเยอะมาก เยอะมากแล้วตัวใหญ่ด้วย ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ยนะปลานิลเพียบ เยอะเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับปลานิล เนี่ยโหนี่ปลานิลปลาทับทิมทั้งนั้นเลย ทางด้านหน้าตรงนู้นนะครับเป็นปลาคราฟนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือเป็นปลานิลอ่ะปลานิลกับปลาทับทิมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะ เมื่อก่อนที่ผมเคยมาตรงนี้จะเป็นปลาคราฟนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับท่านการเปลี่ยนนะคือเป็นปลานิลนะครับ โหปลานิลดูแล้ว มันตามเราอ่ะเห็นไหม ที่เห็นเนี่ยเพื่อนๆเห็นนี่คือ ปลานิลว่ายตามเรานะ นี่เห็นปะ พอเดินมาตรงเนี้ยไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเนี่ยมันตามเรามานะ เนี่ยเห็นปะ ทั้งสองฝั่งเลย นะ ทั้งสองฝั่งเลย เพราะอันนี้ เดี๋ยวนะปลาอะไรออกปลาทับทิม ตรงนี้น่าจะไม่มีปลาคาร์ฟนะไม่มีนะไม่มีปลาคาร์ฟ ปลาคราฟจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับแต่ว่าด้านตรงโซนเนี้ยไม่มีนะมีแต่พวกเป็นปลานิลนะครับ เนี่ย ปลานิลเยอะ ค่อนข้างเยอะ ปลานิล ยังอยู่อะไรตรงนี้นั่นเนี่ย <laughs> ยังอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงจุดเหมือนกับเป็นตัวกองนะอยู่สามตัว นี่ 1 2 3นี่ อยู่อะไรตรงนี้แล้วเนี่ยอ๋อ4นี่ตัวแอบอยู่นี่ เราทำอะไรกันมาเพิ่มอีกโอ้มีหลายตัวเนี่ยที่แบบแอบมา มาพาชมด้านในบ้านของบ้านดินกันนะครับ นี่ก็เป็นประติมากรรม ที่มีให้รับชมช่วงจำกัดนะครับ ในโซนบ้านดินนี้นะครับ ก็จะไม่ได้เปิดตลอดนะฮะ พอถึงช่วงเย็นๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะทำการปิดนะครับ ปิดในส่วนนี้นะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ กับบ้านดิน ในนี้นะ ที่วัดไร่ขิงแห่งนี้นะครับ คือผมบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ย เป็นประติมากรรมหรือว่าเป็นการปั้นด้วยดินนะครับ ดินทั้งหมดเลยนะ นี่นะครับ ทำด้วยดินนะ มีตรงนี้ต่อด้วย ไปได้ปะเนี่ย ลองดูกัน อ๋อมีตรงนี้ต่อ โอ้ จะบอกว่าผมไม่เคยมาเลยนะ ไม่เคยมาเดินชมพันเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะที่ว่าผมได้ เข้ามาชมภายในบ้านดินแห่งนี้นะครับ ปกติที่ผมมา ผมจะมาเพียงแค่ไหว้หลวงพ่อพระไร่ขิงนะ แล้วก็ให้อาหารปลาแล้วก็กลับนะครับ ไม่ได้เข้ามาชมถึงด้านในนี้นะ นี่เป็นครั้งแรกของผมกันนะ คือมีการเล่าในหลายๆแบบนะครับ อันนี้ก็เป็น พระมหาชนกนะครับ เห็นไหม ขวามือของเรานี่ครับ ก็จะเป็น วัดฉานุนะฮะ คนไม่ค่อยมาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจว่า คนไม่รู้หรือเปล่านะครับ ว่าข้างในเนี้ยนะอยู่ติดกับตรงท่าน้ำเนี่ยมี บ้านดินให้รับชมหรือเข้ามาชมกันด้วยนะ ใครอยากเดินเข้ามาชมนะครับ ก็เดินมาได้นะเพราะตรงบ่อปลาคาร์ฟนะครับบ่อปลาคาร์ฟจะอยู่จุดเดียวกันนะครับ กับบ้านดินแห่งนี้เนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปพาชมบรรยากาศวัดไร่ขิง ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในปัจจุบันก็คือคนค่อนข้าง น้อยมากๆนะครับ ค่อนเงียบสงบเลยนะครับ โดยที่เราก็หวังว่าที่วัดไร่ขิงแห่งนี้นะครับ จะมีผู้คนกลับมา กราบไหว้เหมือนเดิมในเร็ววันนะครับ แต่ณตอนนี้ในปัจจุบันนะครับก็คือ คนจะยังน้อยอยู่นะครับผม โอเค พอถ้าไงคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทำมูลนั่นเองนะครับส่วนคลิปนี้ผมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ